สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2568 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดคมนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณเลขติดบน เลขเด่นแบบ 5 ตัว งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 78901 ก็ติด 2 ตัวนะครับ 8 กับ 9 หวยออก 89887 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ใบฝั่งทางขวานะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 5 6 7 8 9 ทุกท่าน 5 6 7 8 9 แนวทางเลขติดบนนะครับ เลขเด่นแบบ 5 ตัว ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดบนล่างนะครับ เลขเด่นแบบ 3 ตัว สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับ คำนวณได้ 013 หวยออก 89887 สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ อาจารย์คำนวณได้ 679 ทุกท่าน 679 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างนะครับ 2 ตัวมาตัว สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับ คำนวณได้ 6 กับ 2 งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่นะครับ มีเลข 1 ลงไปด้านล่าง งวดที่ออก 696 61 สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้ 1 กับ 7 นะครับ 1 กับ 7 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางมาครบ 3 ตัวบนนะครับ สูตรที่ 1 สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนมาไม่ครบนะครับ ขาดเลข 9 ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์มีเลข 8 นะครับ สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 5 6 7 9 2 3 4 นะครับ 5 6 7 9 2 3 4 ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางมาครบ 3 ตัวอีกสูตรของอาจารย์นะครับ สูตรนี้งวดก่อนก็มาไม่ครบทุกท่านขาดเลข 9 ไปเหมือนกันนะครับ มีแต่เลข 8 งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 5 6 7 9 1 2 3 นะครับ 5 6 7 9 1 2 3 ต่อมาก็จะเป็นสูตร 4 นะครับ สูตร 4 ของอาจารย์คำนวณได้ 1 2 3 4 8 9 0 ทุกท่าน 1 2 3 4 8 9 0 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางชุดเต็มล่างของอาจารย์นะครับ ชุดเต็มอยู่ด้านบนทุกท่าน ส่วนชุดเน้นจะอยู่ด้านล่าง ก็จะมี 63 65 83 85 93 แล้วก็ 95 นะครับ ทั้งหมดก็ 6 ชุดด้วยกัน ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลบนชุดเต็มของอาจารย์นะครับ ชุดเต็มอยู่ด้านบน ชุดเน้นของอาจารย์อยู่ด้านล่างทั้งหมด 6 ชุด มี 06 26 38 39 58 แล้วก็ 59 ลงสูตรคำนวณแต้มของอาจารย์ให้ด้วยเลยนะครับ ใบนี้แต้มรวม 3 ตัวสูตรที่ 1 งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับ มีแต้ม 5 สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 7 8 9 1 2 3 นะครับ 7 8 9 1 2 3 ต่อมาก็แต้มรวม 3 ตัวสูตรที่ 2 สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับ มีแต้ม 5 งวดใหม่ได้ 3 8 9 1 6 7 นะครับ 3 8 9 1 6 7 มาต่อกันที่แนวทางหลักร้อยของแอดมุกนะครับ งวดที่ผ่านมาตัวชนเด่นก็เข้านะครับ มีเลข 8 ทุกท่าน หวยออก 898 งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรแรกคำนวณได้ 7 8 9 0 1 2 3 สูตรที่ 2 ได้ 0 1 2 3 8 9 งวดนี้ชนเด่นทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ก็จะมี 0 1 2 3 8 9 ทุกท่าน 0 1 2 3 8 9 แนวทางหลักร้อยของแอดมุกนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์วันชัยทุกท่านเป็นข้อมูลมัดรวมนะครับ สูตรอยู่ด้านบนทุกท่านเด่นร้อยฝั่งทางซ้าย ตัวชนเด่นของอาจารย์มี0กับ7นะครับ อีกสูตรหนึ่งเด่นบน10หน่วย 3สูตรของอาจารย์ชนเด่นตัวเดียวก็คือเลข4สูตรนี้ของอาจารย์มัดข้อมูลชุด2ตัวได้ทั้งหมด3คู่นะครับมี43 46แล้วก็48ด้านล่างก็จะเป็นแนวทางคู่เด่นบนนะครับมัดได้ทั้งหมด6คู่ด้วยกัน ก็จะมี043 046 048 743 746แล้วก็748ทุกท่าน แนวทางสูตรคำนวณของอาจารย์วันชัย ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น2ตัวงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้5กับ8ก็จะมีเลข8เข้าหลัก10นะครับหวยออก87งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้7กับ0ทุกท่าน7กับ0ด้านล่างสุดอาจารย์บอกว่า ชอบส่วนตัวก็คือเลข0นะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทาง10ล่างเลขเด่น2ตัวสูตรที่ติดกระแสอาจารย์ว่าแบบนั้นนะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายคำนวณได้8กับ9ก็จะมีเลข8นะครับเข้าหลัก10หวยออก87สำหรับงวดใหม่คำนวณได้0กับ1ทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทาง10ล่าง2สูตรของอาจารย์นะครับ2สูตรอยู่ด้านบนฝั่งทางซ้ายคำนวณได้0378ฝั่งทางขวา คำนวณได้0134ได้ตัวชนเด่น2ตัวอาจารย์บอกว่าเน้นตัวชนนะครับก็คือ0กับ3ทุกท่าน0กับ3ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง เน้นเลขชน10ล่างวัดดวงของอาจารย์นะครับ สูตรของอาจารย์ทั้ง3อาจารย์บอกว่าวัดดวงหลัก10ล่างไปที่เลข0ทุกท่านไปที่เลข0กันไว้1กับ3นะครับอยู่ด้านล่างทุกท่าน แนวทางของอาจารย์วันชัย ต่อมาจะเป็นแนวทางล่างชุดเต็มของแอดกลมเกตนุชงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ แนวทางของอาจารย์ไม่มี 8778 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวานะครับ ใครชอบใครตามอยู่ก็แคปหน้าจอไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเณรแก้วนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณ มาครบบนล่างนะครับ มาพร้อมกับชุด 2 ตัว งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ ใบฝั่งทางซ้าย 2 ตัวของอาจารย์มี 89 นะครับ ไปด้านบนเข้าตัวกลับ ส่วนแนวทางมาครบบนล่างของอาจารย์อยู่ด้านล่างก็มาครบทุกท่าน มี 9 มี 8 แล้วก็มี 7 สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณมาครบบนล่างของอาจารย์มี 3 5 6 7 8 9 ทุกท่าน 3 5 6 7 8 9 ตัวเด่นของอาจารย์ก็เห็นจะเป็น 5 กับ 6 ชุด 2 ตัวก็อยู่ตรงกลางนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดฟินิกทุกท่านเลขสายในของอาจารย์ตัวเด่นคำนวณได้ 6 นะครับ 2 ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น มี 60 64 แล้วก็ 65 ขอให้โชคดีทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์รามอินทรานะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณบนตรงทุกท่านนำมาฝากผู้ชมนะครับเผื่อชอบ ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ